ก็นะครับสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับก็มาซื้อรถอยู่ที่หน้าบ้านนะครับคันนี้เลยครับมิตซูบิชิไททันนะครับนี่เลยนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ออกจากบ้านนะครับ ติดตามได้นะครับ รอชมได้รอชมคลิปได้เลยนะครับคันนี้นะครับมิตซูบิชิไททันปี 2012 นะครับ มาซื้อกับคุณพ่อนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ จ่ายเงินกับคุณพ่อก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดินทางกลับกันนะครับผมก็ให้คุณพ่อ เอาออกหมดยังพ่อ
แม่แรงก็ยังคือเก่าอีหยังยัง
ครับขอบคุณนะครับพ่อคุณพ่อขนของลงแล้วนะครับ ขอให้คุณพ่อนะครับร่ำรวยเด้อครับพ่อครับผู้ไปผู้อยู่นะครับ คันนี้นะครับก็ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะไปแล้วนะครับ ของอะไรต่างๆมีไหมนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบให้คุณพ่อก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอารถกลับบ้านนะครับ ใครที่รอนะครับมิตซูบิชิไททันนะครับคันนี้นะครับร่องรอยนะครับรถเคยเกิดสีมาอะไรต่างๆนะครับ ก็ในสภาพนี้นะครับ ลูกค้า เราก็อยู่ในสภาพนี้นะครับ ฝาท้องฝาท้ายนะครับ มีรอยบุบนะครับ อะไรต่างๆนะครับ อยู่นี่เลยนะครับ ก็สภาพนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ารถเสียทำสีมานะครับ แต่เราก็ซื้อกับรถบ้านจริงแท้ ใครที่รอรถบ้านนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ กับคันนี้เดี๋ยวเปิดราคาให้นะครับ อันนี้มีร่องรอยสีนะครับ ไม่สวยนะ สีไม่สวยนะครับ คันนี้สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถามว่าสภาพเป็นไงก็โอเคนะครับสำหรับใครที่รอนะครับ กดติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยว วันนี้กลับถึงสารคามแน่นอนครับนะครับ ถอยออกจากบ้านลูกค้าจริง ๆ ด้วย นี่นะครับ ผมก็ถอยออกเลยนะครับ ก็ถอยออกบ้านลูกค้า นี่นะครับ เราก็ถอยออกจริง ๆ นะครับ ถอยออกมาบ้านลูกค้าเลยนะครับแล้วเราก็จะเดินทางนะครับ เราก็ออกเดินทางนะครับ เลขไมล์90,000กิโลนะครับรถ90,000กิโลนะครับคันนี้ใครรอนะครับแสนกว่าบาทกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วนะครับรถบ้านแท้100%นะครับแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้มาปิดบัญชีให้คุณพ่อนะครับ เป็นรถบ้านจริง ๆ นะครับขับดีขับสบายนะครับพวงมาลัยนะครับดูนะครับ ไม่มีการกระดุกกระดิกเลยนะครับ ก็ถือว่านะครับก็โอเคนะครับ นิ่มๆเลยนะครับขับสบายนะครับ ใครสนใจนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์รถคันนี้อยู่กาฬสินธุ์นะครับ มาซื้อดีอยู่ที่กาฬสินธุ์เลยนะครับ อยู่ที่บ้านลูกค้าเองเลยครับ รับซื้อรถทั่วประเทศไทยนะครับ ใครมีรถนะครับ สนใจราคากันได้กันนะครับ ส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ถ้าราคาได้นะครับ ส่งตามความจริง รายงานตามความจริงนะครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับสำหรับมิตซูบิชิไททันคันนี้นะครับ ราคาแสนกว่าบาทครับลูกค้านะครับ ฟังบอกก็พอดีมีสายเข้ามานะครับ ใครที่รอแสนกว่าบาทนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับแสนกว่าบาทครับฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครสนใจมิตซูบิชิไททันปี 12 นะครับแสนกว่าบาทกดติดตามไว้ได้เลยครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 0985984026 โทรมาก่อนได้ครับ